อย่าลืมกดติดตามช่อง DK Autogarage ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ที่น่าสนใจ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวเต็มรูปแบบของ Toyota Innova ปี สองพันยี่สิบห้า รถ MPV รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในตลาดบ้านเรา Toyota Innova รุ่นนี้ได้รับการปรับโฉมและอัปเกรดหอลายจุดเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของครอบครัวยุคใหม่ ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปจนถึงเทคโนโลยีและสมรรถนะ ภายนอกของ Innova ปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ดูทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่ที่มีขนาดใหญ่และตกแต่งด้วยโครเมียม เส้นสายตัวถังคมชัดขึ้นและไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความหรูหรา ด้านข้างยังมีล้ออัลลอยลายสปอร์ตที่เสริมความพรีเมียม ส่วนไฟท้ายถูกออกแบบใหม่เป็นเลดรูปทรงเรียวยาวที่ดูสวยสะดุดตา สำหรับมิติตัวถัง Innova ปี สองพันยี่สิบห้า มีความยาวประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ทำให้ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบาย ด้านขุมพลัง Toyota Innova สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่พัฒนาให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้สมรรถนะกำลังสูงกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ารองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ ช่วยเพิ่มเสถียรภาพและความนุ่มนวลในการขับขี่ ด้านเทคโนโลยี Innova รุ่นนี้ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิม รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและการสั่งงานด้วยเสียง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สาม โซนทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับความเย็นสบาย ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังปรับไฟฟ้าพร้อมไฟ ambient light รอบคันที่เพิ่มบรรยากาศพรีเมียม ระบบความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นสำคัญของ Innova สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อม Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานยนต์ ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องมองภาพรอบทิศทางและเซ็นเซอร์จอดรถที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย การขับขี่ Innova สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกเงียบและมั่นคงห้องโดยสารเก็บเสียงได้ดีและการตอบสนองของเครื่องยนต์รวดเร็ว ช่วงล่างที่พัฒนาขึ้นใหม่นุ่มนวลขึ้นกว่าเดิม เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลและการใช้งานในชีวิตประจำวัน สำหรับใครที่มองหา MPV ขนาดกลางที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ ความกว้างขวางสมรรถนะและระบบความปลอดภัย Toyota Innova ปี สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าสนใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในรุ่นไฮบริดที่ให้ความประหยัดเชื้อเพลิงและกำลังขับขี่ที่ดีกว่าเดิม ราคาจำหน่ายในต่างประเทศเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท และคาดว่าจะมีรุ่นย่อยหลายระดับให้เลือกทั้งรุ่นมาตรฐานและรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน สำหรับใครที่สนใจอย่าลืมติดตามข่าวการเปิดตัวและโปรโมชั่นพิเศษจากโชว์รูมโตโยต้าในประเทศไทยได้เร็วๆนี้สรุปแล้ว Toyota Innova สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ MPV ที่พัฒนาอย่างรอบด้านทั้งรูปลักษณ์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบายและมั่นใจในทุกการเดินทาง หากชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DK Autogarage ของเราเพื่อรับชมคอนเทนต์รีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆอีกมากมายสวัสดีครับ